ชวานบอก
แม่นครับ
โอเคค่ะวันนี้พามาที่ร้านชัชวาลนะคะ
เออ ถ่ายวิดีโอเด้อ
เรามาตามหาโครงรถไถนะคะ
โอ้อันนี้ดิ RT 100
อืม
เครื่องเรียบร้อยเลย
อืม
เฮ้ยมันปากเขาสร้างเล็กเหรอตาสร้างเลย
ตาสร้าง
ตาสร้างนี่ไหมแลมโบ้ครับรุ่นไม่ล่าสุดตัวนี้
นะ
รุ่นไม่ล่าสุดเลย เบาดี แต่หน้าเมียอะไรย่องเลย
<laughs>
ฮะโอ้ดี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 
คือว่าเอาอาทีหน่อย
ขึ้นมาหัวตารางแล้ว
เดี๋ยวพอได้หนึ่ง
ครับตัวนี้พอถึง20,000นี่
เฮ้ย
ครับมาชุดหมื่น
หมื่นเท่าไหร่
อยู่18,000ครับ
18,000
เฉพาะเครื่องมันบ่ค่ะ
มาชุดเลยครับ
อ๋อนี่ชุดเลยชุดเลย
อ๋อชุดหนึ่งนี่เหรอ
เออ
เออว่ะ
ห่วย ตำนี้ก็ดีกันเลยเนาะ
โอ้ยโค้งล่าสุดนะครับรุ่นไม่ล่าสุดแล้วก็เงิน
เออ อันนี้ก็เอิ้นคงอย่าง
คงแลมโบ
โค้งบิ๊กจิ๋วตาสร้างครับ
บิ๊กจิ๋วตรา
โอบิ๊กจิ๋วตาช้าง
ครับบิ๊กจิ๋วรุ่นใหม่ตาสร้างแลม
ช้าง
โอ้
โบ้
เออ
รวมกับเครื่อง18,000
เออ
แม่นครับ
เครื่องจากแรงค่ะนี่
เครื่องเก่าแรงครึ่งครับ
เครื่องเก่าแรงเครื่อง
อันนี้เครื่องโกลเด้นโบ
มันเป็นเพียงกดเด่นมันตุ๊กตา
เครื่องโกลเด้นไม่ใช่คูบต้า แต่เครื่องก็ยังฟิตอยู่ด้วย
อุปกรณ์ค่าทานทางร้านแถมฟรี
อืม เราเครื่องอาทีร้อยตัวนั่นล่ะ
RT 100
ตัวที่หกหาคือโย
อ๋อ
RT 100ก็บอสตาร์ทเครื่องนี่ฟังแน่
ตัวไหนครับ
เนี่ยตัวนี้ไหม
มัก
บัตรติด
มักอาทีร้อย ตาช้างเหล็ก อืม
เสียง RT อันนี้คูตาแท้เนาะ
แม่นนะ
สร้างเด็ก ของคนบ้านเจ้าร้อยเจ้าอยู่
ทำไม
เพราะว่าที่เฮ็ดให้เจ้าอยู่ละเขาเจ้าว่าใส่ข่อย
ฟังเสียง RT
อาชีพกันพูดกันดา
โอ้ตัวนี้เคาะไว
5
อืม
ราช้าง
ตัวแท่นมันยังเครื่องมันยังนิ่งๆอยู่เลยนี่
แมน
เคาะเคาะเคาะ
อืม อืมแต่ล้อไม่ได้เนาะ อันนั้น
จานโบ ตัวนี้แหละตัวแท้เลย
ตัวนี้เพราะกว่า แม่เลือกวัตถุ อันนี้แต่อันนี้มัน
ถ้า RT นี่อันนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ชุด40,000ครับ
ตัวนี้40,000
สร้างเหล็กไงแพงครับ
แม
สร้างเหล็กหกเข้าแพง
่
นี่ยี่ห้อนี้มาตรฐานเขา
โอ้แต่ล้อมันไปเลยดิ
เปลี่ยนล้อแล้วนะ40,000
โอ้โครงช้างเหล็กนี่ก็เป็นที่นิยม
ใช่ มันแข็ง
มุนนะว่าเมืองตรงนั้น
เดี๋ยวเดินพาไปดู เมื่อกี้สตาร์ทเมื่อกี้ก็ฟิตครบเลยนะ นี่นะครับเปลี่ยนล้อยางล้อให้ใหม่ด้วยตัวนี้
อืม โครงสวยเลยน่ะ
ตัวนี้ละโค้งสวย
อืม เขามีโครงใหม่เลยนะ หืม
สูบน้ำเนี่ยประมาณนี้เลย แต่นี่จะ30,000กว่า
อันนี้เท่าไหร่นะ18,000แต่ว่าเครื่องมันอันนี้เด้
โอเค ก็ธรรมดา ก็มีเยอะร้านชัชวาล
แต่เครื่องตัวนี้สวยเลยเด้พ่อ
เจ้าว่างสีละเพิ่นมาหันเจ้า
อืม ไปดูคนนั้นดีกว่า
ยังมันมาแน่นครับตัวนั้นเนี่ย
สร้างเล็กมันเบา บ่คือมีจิ๋วเลี้ยงลงทะเลนอน
ก็แน่นครับตัวนั้น เลยมันดัก
อืม
เท่าไหร่
เขานิยมช้างเหล็กกันเด็ก
กระแพงก็ชุดนั้นแล้ว
มันก็แพงแหละเนาะ
อยู่19,000อยู่19,000
แต่ว่า มันใส่อันนี้มันดี
โอ้ย
19,000เรียกเอา
เอาตามนั้นบ่ ตอนที่ว่ากับเจตอนแรกว่าแบบ
หันใส่หันเอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้สิบ่แพงค่ะนี่ ก็อยู่17,000แถมหมดทุกอย่างคือเก่าไอ้
อืม
จัดให้เราจัดตัวนี้ให้เราไปเลยตัวใส่โค้งตัวนี้เรามาโค้งต่างเลย
บ่เหมือนบึดไปยักหน่อยก็ตัวนั้นเอาตัวดีๆไปเลย
เออเอาตัวดีๆไปเลย
ตัวใด
ดีหมด สุดนั่นน่ะสุดนั่น
เราจะให้เจ้าได้สุดนั่น
ทางนั้นสวยกว่าอีก
เจ้าเบิ่งพ่วงมันโหลดได้อีหลีเจ้าอย่าไปเอาพ่วงแต่งสีเขาก็แนะนำหรอก
แมน
พ่วงแต่งสีตัวข่อยขูดจนกี่ขั้นขูด
จังไรวันเอาว่าเอาแบบนี้
เวลารถนะเงินพันสอง
บางคนก็ชอบสี
ตัวเนี้ย
ทางเนี้ยสวยจังนี่ แทบไม่ได้ทำสีอะไรเลยนี่
สวยมากเลย
แบบเดิมๆนี่
กองตัวนี้สวยมาก
ตัวเนี้ยสวยเครื่องตัวนี้สวย โครงก็แข็ง
ไปเลย
แทบจะสมบูรณ์ด้วยซ้ำนี่โครงเนี่ย
สวยมากเลย
ถ้าอายเอาแต่โค้งนี่เท่าใดนี่
แต่ก็17,000นะครับ
17,000
ครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของสั่งเหล็กของเข้าเลยครับ
อืม
กำเดียวสีนิ่มหรือมูได้กำเบิ่งครับ
โอเค
กำเดียวมันอ่อนนิ่มครับ
เพราะว่ากำเลี้ยวอ่อน
โอ้มันราคากับ อืม
อ๋อ
เอ๊ะช่างเหล็กกับไอ้อะไร
ผมก็ให้ทั้งรอยยางทั้งรอยเหล็กนะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะได้ล้อยางล้อเหล็กพร้
ล้อเหล็กนี่งามเลยครับล้อเหล็กมัน
อมใช้กันไปเลย
ล้อเหล็กมันสมัยเลยครับ
นี่
มัน
ล้อแท็กมันล้อ
พวกนี้มันกับไอ้อะไรนะพ่อไอ้สยาม
ตัวนี้แพงกว่าสยามอีกครับถ้าเป็นออกไม่ต่อออกไม่ใช่กัน
บ่
ตัวนี้41,000ครับรุ่น
โอ
41,000นี่
้
ถ้าออกไม่สยามอยู่
อันนี้มันจักเกียร์
31,000
อันนี้มันจักเกียร์ สามเกียร์ไป
สามเกียร์สามเกียร์
แต่นี่คือเขาเช็คพร้อมใส่แล้วเนาะ
เอ๊ะถ้าเกิด
เอาไปใส่ได้ครับตัวนี้ครับ
อืม
พี่เอาเครื่องมาให้เปลี่ยนได้เลยบ่
ได้เลยครับติดตั้งไงก็ได้ครับ
อ๋อต้องเอาเครื่องมาเพราะว่าให้แกติดตั้งให้แล้วก็พร้อมลองเลย
เครื่องของพี่มันเท่าไหร่นะ15แรง
ไอ้ยันมาไหม
10ยันอ่ะ
115วัน115บ่
115
ค่ะ 115นั่นแหละ
ครับได้ติดตั้งก็ได้
เออ
เพราะว่าจะเอาไปสูบน้ำ
สูบน้ำคือเอาของดีแล้ว
มันเอาใช่ยาวๆไปเลยเพราะว่ามันมีหลายบ่อนะ
โอ้ อ๋อครับครับ
เออมันมีหลายบ่อ
เพราะว่าจะเฮ็ด
เว้ย มัน30 ปีก็ไม่ได้ซ่อมเลย
นั่นแหละ
แมนค่ะ
มันใช่กันยาวๆไปเลยผม
30 ปีก็ไม่ได้ซ่อมครับ
มัน เอาแล้วก็เอามันดีไปเลยเพราะว่ามัน
เพราะว่าพวกพี่มีทอปหนาแปดไง
อ๋อ
เออมันเลยต้องเอาตัวใหญ่
สูบสระใหญ่แบบเธอเดียวเลยสินะ
ครับครับดีครับ
เราจะขุดสระเพิ่มเดี๋ยวเราไปเอา
เลี้ยงปลาป่ะครับเลี้ยงปลาป่ะ
ค่ะเลี้ยงปลา
เราจะเลี้ยงปลา
โอ้ปลา นิ่นปลายังนี่ป่ะ
ปลานี่แหละ
ค่ะ
อยู่ไสครับ
ผมอยู่บุรีรัมย์
โอ้อยู่ไกลเลย
อันนี้ก็อยู่สารคามนี่ผมแลนมาเบิ้งนี่แหละเนาะ
โอ้ที่ไปเอาเคียงอยู่ไสเคียง
เครื่องอยู่บุรีรัมย์
สารคามนี่บ่ โอ้อยู่น้ำโอ้
อยู่บุรีรัมย์พุ่นแล้ว บอกผมมาบ่อยเพราะว่ามารับลูกค้าอยู่นี่เออ
เนี่ย ครับได้
แต่ร้านนี้ก็คือเอาเครื่องมาแล้วติดตั้งให้เลยเนาะ
ผมติดตั้งให้พร้อมใส่แล้วครับ
เออนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเครื่องก็มีพร้อมเลยด้วยเนี่ยใครอยากได้เครื่องเยอะแยะเลย เนาะ
เครื่องเยอะๆถอดให้ได้หมดครับมากตัวไหน
เออชอบตัวไหนก็เอาไปเลย
ตัวเนี้ยโครงตัวนี้ก็สวยเนี่ย
มันสวยหมดแหละข้างในเขาคัดไว้ข้างในมันก็สวยข้างนอกมันไม่สวยเดี๋ยว
อันนี้ทำไมเขาเขียนว่า
ตัวนั้นสวยครับตัวนั้นผมได้มาบางเมื่อวานครับผม
เขาคัดไว้ข้างนอก
ตัวพูดนั่นนะ
ตัวไหน
ครับตัวหางแดงครับตัวที่สอง
อ๋อ แต่เครื่อง
แล้วตัวนี้เท่าใดนี่
ตัวนั้นสวยครับ
ว่าตัวนี้โค้งเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เป็นโค้งไม้ครับแท่ง
แมนแต่ว่าพี่ก็บอก
อยู่ 30,000 กว่าครับตัวนี้
อืม
โค้งมันน่ะ
บ่แล้วทั้งชุดนะครับ
โอ้ทั้งชุด
เอาแต่โค้งไหม
แต่โค้งอยู่16,000ครับ
แม่ก็ว่าโค้งตัวนี้สวย
เป็นโค้งไม้ แต่เป็นตัวนั้นอยู่18,000ไม่
ตัวนั้นก็ใหม่เลย
ยังไปเตือนน้องเกียร์ครับ
นี่
ของใหม่จากบริษัทเลย
เออเขาไปเบิ่งนะ
ครับมาเบิ่งกันเลยครับ
มันเป็นนี่ไง
ไม่มาดูหางแดงก่อนช้างเหล็กโอ้ที่นี่เขานิยมช้างเหล็กกันบ่
แถวบ้านผม สร้างเหล็กนิยมครับแถวบ้าน
บ้านเขา
แถวบ้านผมนิยมใส่สร้างเหล็ก
คง เหรอ
ตัวไหน
ใส่ตัวใดเดียวไหมคะตัวนี้บ่
สร้างเหล็กบ่ครับ
ฮะ
สร้างเหล็กตัวเขาเบิ่งนั่นแหละ
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ก็แม่นครับตัวนี้ถูกกว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแต่งสีซื้อ
เออนี่ โอ้
มันบ่แม่นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ
อ๋อ
อ๋อ
ตัวนั้นเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
อ๋อ โอ้ตัวที่สี่นั่นน่ะ
แม่นตัวนั้นเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ
นี่
เอาแล้วถ้าบ่
ตัวนี้รุ่นเก่ากว่าเยอะครับเนี่ยตัวนี้ผมขาย
มันก็ใหม่เนาะตัวนี้เนาะ
หมื่นพันเนี่ยขายหมื่นพัน
โอ้อันนี้คือแต่งมาแล้ว
แต่งครับดูเนี่ยผมเช็คเกียร์เช็คยังแต่งแล้วเรียบเลยตัวนั้นไม่ได้แต่งมาเดิมมาดีเลย
อ๋อ โอ้นั่นคือเดิมเดิม
เดิม
อ๋อ
นั่นสีเดิม
โอเคงั้นไปดูตัวนั้น
นี่ชุดถ้าเป็นชุดนี่เป็นได้
หางแดงตัวนี้บอก อันนี้เป็นตั้งแต่ตัวนี้
ไม้ชุดนี้คืองามคักเถอะวะ
ตัวนี้ผมขาย 40,000 40,000 อาที่
นี่อาทีเด้อ
มันเป็นอาที่ ผมว่าจะได้มากหรอวะ
เอ๊ะ เอามันคือไม่เด้อ
ไม่ครับตัวนี้ครับ
เจ้าของก็ไม่ได้ใส่บ่ โอ้
เป็น 110 ความเ
เพราะเลยเดี๋ยวนี้
แม่เสียงไหม
สียงเกียงกีกเลยครับตัวนี้ซ้ำบอกล้านเลย
แมน
อันนี้ก็เป็นตาที่ร้านแล้วเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
แม่40,000เท่าไหร่คะนี่
40,000ครับ
โอ้ยเสียดาย
ได้ทั้งหมดนี่เลย
ได้เหมือนครับได้เหมือน
เออเนี่ยน่าเอามากเลย
แม่นครับ
แม
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
ตัวเนี้
่
ยใครถ้าเกิดใครที่ไม่มีเนี่ยน่าเอาดูฟังเสียงฟังเสียง
แม่นครับ
ป้า
ซ้ำแกกล้องหมดละ
ปาด
เออ โอ้สภาด้วยนี่
โอ้สภาพคนนิ่งมาก
ทุ่งก็เป็นรุ่นใหม่ทุ่งเป็น
ทะเลทอง
ราคาบ่ตกเนาะตัวนี้เนาะแม่นบ่ตกครับแต่เกียงมันขาย30,000ได้ตัวนี้
นี่
แม่น แต่ว่า
โอ้กับเมืองเครื่องใหม่ค่ะ
โมเล่มันทั้งได้ดอกอยู่
เออ
นิ่งเลยตัวนี้เนาะ โครงทะเลทอง
มือหนึ่งก็ไปเท่าไหร่แล้วเนาะ
ป้าด
ปาดงามแท้
เขาเอาเครื่องมาเทิร์นป่ะนี่
เพิ่งได้มายังกันได้เห็นอยู่ยังกันได้ล่างอยู่
นี่ จังสี่ละ
ครับ
บ่ต้องล้างหรอก เดิมๆจังสี่ละ เอาไปเบิ้งให้เราเนี่ยไปเบิ้งให้เราไป เดี๋ยวผมเดินดูก่อนได้เถอะ
อันนี้ไหม โอ้ โอ้ของงามๆคือเอามาไว้ข้างในแถวะ อันนี้มันเครื่องใหม่เลยนะนี่นะ